สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ ก็วันนี้ขอมาอัปเดตตัว
สวัสดีครับ
AMATA นะครับ เมื่อวันศุกร์มี Analyst Meeting นะครับคุยเกี่ยวกับยอดขายที่ดินในปีที่ผ่านมา แล้วเราก็มีการทำ adjustment ในโมเดลแล้วก็ preview ด้วยนะครับ สรุปนะครับยอดขายปีที่แล้วเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าเป้านะครับ Q4 เนี่ยทำไปได้ 244 ไร่ ก็ติดลบไป 76% year on year นะปีก่อนได้ 1,100 นะครับแล้วก็ถ้าเทียบ Q3 เนี่ยก็ถือว่า flat นะครับตรงนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าเป้า 1,000 ไร่ที่บริษัทค่อนข้างมั่นใจในช่วงปลายปีเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยบริษัท clarify ว่าในส่วนที่แตกต่างกันระหว่างเป้าทั้งปีนะครับที่ 2,000 ไร่กับสิ่งที่ทำได้จริงๆ 1,234 ไร่เนี่ย มาจาก 2 ส่วน ส่วนที่1เนี่ยประมาณสัก 400 ไร่เนี่ย เป็นลูกค้าที่มีการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในส่วนของตัวเงื่อนไขการที่บริษัทจะนับ ยอดขายเนี่ยมันต้องมีการชำระเงินมัดจำด้วย ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการชำระเงินมัดจำเข้ามา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของบริษัทในเชิงของ conservative scheme ที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้เขายังไม่ได้นับ จริงๆ ถ้าจะนับก็นับได้นะ แต่ว่าเมื่อยังไม่ได้ สิ่งที่เขาตั้งไว้ก็เลยยังไม่ได้มา ซึ่งตรงนี้มันก็เดี๋ยวมันจะทำให้ในเชิงของ backlog ที่มีอยู่เนี่ยก็ถือว่ามีความ secure แล้วก็มั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูต่ำไปนะครับ ซึ่งใน 400 ไร่เนี่ยมีประมาณสัก 200 ไร่เนี่ยเป็น Data Center ด้วยนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่อีก 300 กว่าไร่เนี่ย เกิดจากเหตุผลที่ลูกค้าเนี่ยใช้เวลาในการตัดสินใจนานกว่าที่คาดนะครับ อันนี้ก็คือ delay จริงแหละนะครับ ก็เหตุผลหลักๆ ส่วนหนึ่งนะก็เป็นในเรื่องของความไม่แน่นอนของภาษีทรัมป์ที่ยังมีเรื่อง transshipment อยู่ว่าในเมืองไทยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือที่เวียดนามก็เป็นไปตามที่เราเคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าในเรื่องของ process การออก ใบอนุญาตการใช้ที่ดินมันไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนของที่เคยคาดหวังจากเวียดนามในไตรมาสที่ 4 ประมาณสัก 200-300 ไร่เนี่ยมันก็เลยเหลือแค่ 60 ไร่นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็เป็นเหตุผลนะครับ ซึ่งส่วนของเราเองเราคิดว่ามันจะเป็น technical issue ไกลๆนะครับ ที่ทำให้ยอดขายมันอาจจะต่ำกว่าสิ่งที่บริษัท ตั้งเป้าไว้นะครับ คราวนี้ในรายละเอียดที่คุยเพิ่มเติมขึ้นไปเนี่ยทุกคนก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะจริงๆไอ้ส่วนที่มัน delay ไปเนี่ยมัน delay จริงไหมนะครับกับ300กว่าไร่เนี่ยลูกค้าเขาหายไปเลยหรือเปล่านะครับบริษัทก็ให้ความมั่นใจว่าเขายังพูดคุยอยู่นะครับลูกค้าที่อยู่ก็ยังอยู่แต่ว่าในเรื่องของ การเซ็นสัญญาจะมีการเลื่อนไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ delay มาเนี่ยมันจะเข้ามาในครึ่งปีแรกปีนี้ เพราะฉะนั้นเองในเบื้องต้นเนี่ยจากเดิมถ้าเราจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยเขาตั้งเป้า 2,000 แล้วก็บอกว่าปีนี้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับการที่เขา miss ตรงนั้นไป700กว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาตั้ง initial land sale target ปีนี้เป็น 2,800 ก็เหมือนกับว่าเอา 2,000 กว่าๆที่มันไม่ได้ต่างกันเยอะมากแล้วส่วนที่ delay มาเนี่ยก็มา top up เข้าไปนะครับซึ่งใน 2,800 เนี่ยแบ่งเป็นเมืองไทย 1,650 นะครับเป็นเวียดนาม 550 แล้วก็เป็นที่ลาวนะครับ 600 ซึ่งคนก็ถามว่าแล้วลาวล่ะตอนนี้ คาดจะเริ่มพัฒนาแล้วก็ขายได้เมื่อไหร่เขาก็บอกว่าตอนนี้เริ่มกระบวนการในการขายละแล้วก็ที่ดินก็เริ่มมีการพัฒนาแล้วนะครับในเฟสแรกเพราะฉะนั้น ในแง่ของ600ไร่เนี่ยเราก็อาจจะสามารถคาดหวังในครึ่งปีแรกได้บางส่วนแหละนะครับนี่ก็เป็น progress ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมีการปรับประมาณการ กำไรนะครับในปี 25 ลง 15% ปี 26 ลง 5% แต่ว่าปรับเพิ่มประมาณการกำไรปี 27 เพิ่มขึ้น 15% นะครับคือในปีนี้เองกับปีหน้าเนี่ย เดิมเราทำประมาณการยอดขายที่ดินไว้ 1,800 นะครับเราก็มีการ fine tune ขึ้นมาตามยอดที่ดินที่มัน delay มาเนี่ยเป็น 2,000 ทั้ง 2 ปีนะครับจะเห็นได้ว่าเรายังไม่ได้ factor in สิ่งที่บริษัทคาดหวังทั้งหมดเข้าไปในประมาณการของเราก็คือเราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดแหละเพราะว่ามันก็มี difficulty ในเชิงภาพใหญ่อยู่เนาะตอนนี้มันก็มีเรื่อง geopolitical tension ในหลากหลาย พื้นที่ของโลกแล้วมันก็ดูเหมือนว่ามันจะ ดูเหมือนยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดว่า investor บางส่วนเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาในการตัดสินใจนานขึ้นก็เลยใช้ conservative view ในการที่จะ ใส่เข้าไปในประมาณการนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วย backlog ที่ยืนอยู่สูงนะครับสิ้นปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะจบที่ประมาณสัก 21,000 ล้าน แล้วก็กระบวนการในการที่เขาคำนวณยอดขายหรือว่าคิด backlog ที่ค่อนข้าง conservative คือถ้าเกิดว่ามันไม่มี quality จริงๆคือยังไม่มีเงินมัดจำเข้ามาเนี่ยเขาไม่นับเนี่ยก็ทำให้มันตกเป้าไปปีที่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเชื่อมั่นว่าในเชิงของ backlog ที่มีอยู่เองเนี่ยน่าจะเป็น quality backlog แล้วก็จะสามารถ deliver ได้ในปีนี้ปีหน้าปีละประมาณสัก 50% นะครับก็ ทำให้ในเชิงของ bottom line เนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังมี growth อยู่นะครับปีที่แล้ว แม้ว่าจะมีการปรับประมาณการลง แต่ว่าก็ยังจะเป็น record high ในเชิงของ earnings นะครับแล้วปีนี้ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะมีในโทนของการปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับ ถ้ามาดูใน balance sheet เราก็จะเห็นเลยใน figure ที่ 4 ว่าบริษัทก็ยังมีความเชื่อมั่นสูงว่าลูกค้ามา เพราะว่าเขาก็มีการซื้อที่ดินพัฒนาโครงการนิคมเนี่ยอย่างต่อเนื่องก็ตอนนี้ก็เป็น value ที่สูงที่สุดตั้งแต่เราเคยเห็นมานะครับ ปีที่แล้วก็ลงทุนในด้านนี้ไป 8,000 ล้านนะครับในส่วนประเทศไทยอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวปีหน้าเองก็คงจะลงทุนในระดับที่โทษทีครับ ปีนี้เองก็คงจะลงทุนในระดับที่ไม่ต่างกัน แล้วก็มีhint นิดนึงว่าปีนี้เองในเวียดนามก็คงจะมีการลงทุนในระดับ 3-4 พันล้านนะครับจากปีที่แล้วลงทุนไม่ถึงพันล้าน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นในแง่ของ flow แล้วก็ลูกค้าที่พูดคุยกันอยู่ที่บริษัทเห็น แล้วก็จะทำให้ในแง่ของยอดขายที่ดินเนี่ยน่าจะยังยืนอยู่ได้ระดับสูงไปอีกต่อเนื่องอย่างน้อยปี 2 ปีนี้นะครับอันนี้มุมเราเองเนี่ยในเชิง valuation เรา คิดว่าราคาที่เทรดลบ2 standard deviation ทั้งในเชิง PE แล้วก็ price per book เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำเราคิดว่าจุดเหมาะสมที่ควรจะอยู่ก็คือประมาณสัก-1 standard deviation ก็คือ take into account ในเชิงของ risk ที่มันมีอยู่ในตลาดเข้าไปแล้วนะครับ บน-1 standard deviation price per book เนี่ยก็คือเป็น price per book ที่ 1 เท่า ถ้าเราดูก็คือประมาณสัก 23 บาท 20 สตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว target price ใหม่ของเราที่เรา roll over ตัว fair value base เนี่ยไปเป็นสิ้นปี 26 เรียบร้อยแล้ว ยังเป็น outperform นะครับบอม ราคาหุ้นที่ลงมาประมาณสัก 5%กว่าๆในช่วงต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบันจริงๆ วันศุกร์ก็มีrebound ขึ้นมาแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่มันอาจจะมี flow เข้าไปในตลาดแล้วบ้างเนี่ยก็จะทำให้เรามองว่า downside อาจจะมีไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสในการทยอยสะสมมากกว่าขายนะครับ ความเสี่ยงก็คือในเรื่องของ geopolitical ที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วที่เมื่อกี้ที่ฟังบอมก็คุยเกี่ยวกับเรื่องอิหร่าน ที่ตอนนี้ก็ดูเร่งตัวขึ้นแล้วเมื่อเช้าพี่ดู CNBC ก็ทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะใช้กำลังทหารเข้าไปจัดการ ก็เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้โลกนี้ มันจะเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นมานี่ก็เป็นความเสี่ยงแหละสำหรับในส่วนของการลงทุนในประเทศไทยแล้วก็ในเวียดนามครับพร้อมครับ
ครับพี่โจผมถามนิดนึงครับแล้ว คือต้องอธิบายแบบนี้ก่อน earnings เนี่ยในปี 2526 เนี่ยคือมันยัง new high ไม่ได้ตามยอดขายที่มันลดลงอันนี้อันดับแรกก่อนถูกไหมครับพี่
ใช่ใช่
โอเคเรื่องที่สองครับไปถามพี่โจเรื่องที่สองไปถามพี่โจว่าแล้วไอ้ไตรมาสหนึ่งอ่ะ
นะครับ
มันต้องเห็น ยอดขายเท่าไหร่เลยจนพี่โจคิดว่าอ๋อเฮ้ยไอ้ความกังวลเรื่องของ delay ตรงเนี้ย มันจะเหมือนแบบบรรเทาไปอ่ะ มันต้องแบบเท่าไหร่
พี่ว่า มันต้องเกิน500
โอเคมันควรต้องเกิน500ถูกไหม
นะครับ จริงๆมันต้องเกิน700
โอเค
คือ 700ก็คือตัวที่ delay มานะครับแต่ว่าโอเคแหละในมุมของเราเนี่ยด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยการเผื่อหรือเผื่อขาดไว้ก็อย่าไปคาดหวังสูงมากนะครับเราทำ 2,000 เนอะไตรมาสที่1เองมาได้1ใน4สัก500เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่พอใจแล้วแหละแต่ว่าจริงๆมันควรจะเกิน700ครับ
โอเคพี่โจครับคำถามถัดมาผมถามนิดนึงคือแล้วในเชิงของตัว dividend yield เนี่ยdividend per share ก็ยังน่าจะอยู่ระดับบริเวณประมาณ 0.79 ถึง 0.95 อันเนี้ยพี่โจคิดว่าตัวเลขอันเนี้ยเป็นตัวเลขเรายังคาดหวังได้อยู่ถูกไหมพี่ไม่ได้แบบว่าโอ้ เชิญครับ
ใช่ครับจริงๆถ้าดูเนี่ยตัวเลขเนี่ยพี่ก็แหมไม่ได้ adjust มันเนอะให้มันดูสวยงามจริงๆพี่ก็ใช้ payout ratio ที่เขาเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยถ้าดูปี25เนี่ยมันประมาณสัก 32% นะครับก็คือเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับในอดีตนะครับมันก็ได้มา79สตางค์ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูปี24เนี่ย มันจ่าย80สตางค์บน net profit ที่
อืม
2,400 ซึ่งต่ำกว่าปี25ที่ 2,800 เกิดปีที่แล้วเนี่ย
อืม
payout 37% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ payout ratio เดียวกันเนี่ย dividend per share มันอาจจะมีโอกาสที่จะมากกว่า ในส่วนปีที่แล้วอันนี้ก็คือเราก็ conservative ในการใช้ payout ratio เดิมที่เขาเคยทำนะครับเพราะฉะนั้นด้วย cash flow ระดับนี้เนี่ยจริงๆอาจจะแอบ ถ้ามองในประเด็นนี้อาจจะมี upside บ้างนิดหน่อยนะครับถ้าเรา apply ในส่วน payout ratio เท่ากับปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมี ในมุมของ growth เนี่ยได้ประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะอาจจะจ่ายประมาณสัก85สตางค์นะครับหรือ90สตางค์ก็ได้ถ้าเกิดมันเป็นช่วงที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะแล้วเงินมันเหลือแล้วมันโอนเข้ามาพอดีแต่พี่คิดว่าประมาณอาจจะมี upside ขึ้นไปถึง85สตางค์ถึง90สตางค์ได้ครับ
ครับ โอเค แล้วก็ผมเสริม Event Play แล้วกันนะครับ พี่โจเป็น Fundamental ผมเป็น Strategy แน่นอนครับ 14 มกราคมนี้วันพุธเนี้ย นะครับ Supreme Court หวังว่าไม่เลื่อนเหมือนวันศุกร์นะ
มาอีกแล้ว
หวังว่าไม่เลื่อน <laughs> อาจจะรู้บ้านเราคือเช้าวันเสาร์ก็ได้ เอ้ยเช้าวันพฤหัสก็ได้หรือว่าคืนวันพุธก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่การคลาย overhang เรื่อง fundamental สำหรับราคาหุ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ AMATA ด้วย WHA ด้วยส่งออกอื่นด้วย มันไม่ได้เป็นเพียงแค่คลาย overhang แต่ว่ามันจะ สร้างความมั่นใจสำหรับคนที่ ซื้อที่ดินจับจองที่ดิน เพราะว่ามันก็จะรู้แล้วว่า อ๋อโอเคเฮ้ยมันก็จะไปอยู่ rate ไหน แล้วจะไปใช้กฎหมายอะไร เพราะว่าตอนนี้ พอสมมุตินะว่า reciprocal โดนตีตกอ่ะนะครับสมมุติมันก็จะมีหลาย ๆ กฎหมายออกมาแน่นอน สมมุติว่าศาลเขาสั่งปุ๊บนะผมว่าไม่เกิน 10 นาทีอ่ะทรัมป์เขาทวีตแน่นอนอ่ะใน Truth ในโซเชียลมีเดียของเขาอ่ะว่าเขาจะ implement ในการใช้กฎหมายอะไรแทน ซึ่งโอเค กฎหมายอะไรก็ตามอ่ะอย่างน้อยเวลามันมีความชัดเจนอ่ะเวลาเราทำ real business จริงๆอ่ะมันชัดเจนไงว่าอ๋อเฮ้ยงั้นคุณใช้กฎหมายนี้ละใช้แทนละเพราะตอนนี้ไตรมาส 4เนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมี Supreme Court นะแต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินยังไงทุกคนก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะใช้อะไรต่อแต่ถ้าสมมติว่ามัน 14/15 มกราคมมันรู้เลยเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้กุมภามีนาเนี่ยมันคลี่คลายนะครับและอย่างที่บอกไปคือถ้าเราอิงจาก2สำนักที่ให้น้ำหนักเนี่ยหลายคนเชื่อว่า
อืม
1977 Reciprocal Tariff มีโอกาสในการโดนตีตกนะครับซึ่งไปใช้3มาตราไม่ว่าจะเป็น 122 201 หรือว่า 301 ตามที่ผมได้มีการอธิบายไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไงมันซอฟต์และมันเบากว่านะครับยังไงประเทศที่มันเป็นปรปักษ์นะครับไม่ใช่บ้านเรานะครับประเทศที่มันเป็นปรปักษ์ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใน BRICS นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมตินะครับว่าตอนนี้ช่องว่างของหลายๆประเทศเนี่ยจีน 34 เวียดนาม 19 20 เรา 19 ยุโรปอยู่ 15 อะไรเงี้ยมันก็ยังมีช่องว่างแต่ถ้า reciprocal tariff มันโดนเอาออกแล้วบ้านเราก็ลงไปเหลือ rate เดิมแต่ในขณะเดียวกันประเทศที่เขาเป็นปรปักษ์หลักๆเนี่ยอย่างจีนอย่างอินเดียอย่างรัสเซียเนี่ยมันเพิ่ม gap ขึ้นไปเนี่ยยังไงส่วนต่างที่มันเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่ม incentive ให้คนรู้สึกว่า theme country relocation อย่างไทยอย่างเวียดนามก็น่าจะ solid มากขึ้นนะครับก็ความชัดเจนจะเกิดขึ้นในวันพุธพฤหัสนี้ผมให้ AMATA เป็นหนึ่งใน proxy แล้วกันนะครับก็จริงๆหุ้นส่งออกตัวอื่นๆถ้าไม่นับเดลต้ามันก็เริ่มแบบ มีซ้ายขวาซ้ายขวามองว่าเอายังไงเอายังไงแต่ว่าดูอย่างเงี้ยผมว่าหุ้นลงมาก่อน 5% แล้วก็เคลียร์แล้วว่าไตรมาส 4 มีเรื่องนี้เข้ามานะครับแต่ว่ามองไปข้างหน้าดูเหมือนกับin the price นะครับลบ2 standard deviation PE ลงไปเหลือ 5 เท่า price book อยู่ 0.68 นะครับเราก็มองว่าเอ้ยมันก็เป็น proxy ในการเก็งกำไรเรื่องนี้ได้แล้วก็ fundamental Q1 น่าจะเป็นลักษณะกลับมาฟื้นตัวได้ถ้าโอนให้500ไร่จริงนะครับก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้สำหรับมุมมองของตัว AMATA นะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่โจครับ
ขอบคุณครับบอมสวัสดีครับ